สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับช่วงนี้สภาวะนะครับตลาดเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนหลายๆคนก็จะรู้นะว่าช่วงนี้นะครับมีข่าวค่อนข้างจะรุนแรงเลยเนาะนะครับเราจะเห็นข่าวกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ที่สำคัญเลยคือตลาดเนี่ยนะครับมันนิ่งเกินไปเนาะตามหัวข้อเลยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกอยู่2สินทรัพย์เลยนะครับมีทองคำแล้วก็ Bitcoin คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ตลาดทองคำนะปัจจุบันตอนนี้เรามาอัปเดตที่วิ่งก่อนละกัน คือในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเห็นในแท่งเทียนทองคำเนี่ยนะครับก็คือแท่งนี้เขาได้มีการปิดคือค่อนข้างสวยแหละ ถือว่าโอเคนะในแบบ imbalance ค่อนข้างดี แต่ทีนี้สังเกตว่า imbalance ชุดเนี้ครับมันยังไม่สามารถที่จะส่งทำ high ขึ้นสูงกว่าเดิมได้ คือให้ทุกคนคิดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าในชุดเนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยการวิ่งขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งที่มันวิ่งลงมาก่อนมาใช้ demand ชุดนี้มาใช้ imbalance ของชุดนี้ และราคาก็วิ่งกลับขึ้นไปนะครับราคาย่อลงมา ราคาวิ่งขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ในย่อมาใหม่งั้นเท่ากับว่าอะไรครับรอบเนี้ยถ้าเขาจะต้องขึ้นต่อเนี่ยหรือว่ามี demand ที่มีความแข็งแรงสูงๆเนี่ยนะครับมันจะต้องชนและมันต้องดีดขึ้นต่อทำ high ที่สูงขึ้น แต่ประเด็นสำคัญคือ จังหวะที่เขาลงมาใช้อะในแท่งเนี้ยทุกคนเห็นไหมแท่งนี้เขียวใช่ไหมแท่งนี้วิ่งขึ้นไปแล้วก็มาลงมาปิดแดงแล้วก็มาใช้งาน แท่งถัดไปเนี่ยครับแทนที่จะต้องยกขึ้นทันทีในแท่งนี้ หรือ week เนี้ยถ้า week เนี้ยสามารถที่จะวิ่งขึ้นปิดสูงกว่าเดิมได้มีโอกาสขึ้น all time high นะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่แท่ง day นะครับปัจจุบันตอน day เนี่ยตอนที่ราคาเนี่ยมันวิ่งมา มันมาใช้ในชุดเนี่ยครับเนี่ยมันมาใช้ชุดนี้ คือมันมีแนวรับของชุดนี้ เป็นรับของตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีกลุ่ม demand อยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งปัจจุบันใช้งานอยู่ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยในชุดเนี้ยจะต้องกลับตัวละ งั้นถ้ากับว่าในสัปดาห์นี้ถ้าทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะดันราคาที่สูงกว่านะครับในชุดนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะลงเนี่ยมีมากกว่าทองคำเนี่ยวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมนะครับก็คืออีก 4 วันอะรวมวันนี้ก็คือ 5 วันเนาะนะครับถ้าอีก 5 แท่งก็คือประมาณนี้ ประเด็นคือพอมัน 5 แท่งแล้วไม่ยอมสามารถทำ high สูงกว่าเดิมได้ครับเรียกว่าการออกข้างครับพอการวิ่งออกข้างมันลักษณะของการ sideway ที่ขนาดใหญ่ขึ้น มันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยครับจะเรียกว่ามีความลังเลตลาดค่อนข้างสูงนะครับและมีโอกาสเทมากกว่า เพราะถ้า demand เยอะจริงๆ หรือความต้องการซื้อเยอะจริงๆเนี่ยเขาจะกลับตัวแล้วจริงๆต้องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ละหรือตั้งแต่กลางสัปดาห์เนี่ยจะเห็นละหรือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นละแต่ปรากฏว่าใน low time frame ที่ drop ลงมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าในจุดที่เขาเนี่ยพยายามที่จะขึ้นอยู่ทุกคนสังเกตไหมเขาใช้คำว่าพยายามจะขึ้น ก็คือว่าเนี่ยตลาดเนี่ยมันมีการเทลงมาเทลงมาชุดหนึ่งก่อน แล้วพยายามจะดันราคาขึ้น แต่ไม่มีผลสามารถราคาขึ้นได้ ลงมาใช้ใน demand ชุดนี้ก็คือเป็นไส้ของชุดเนี้ยก็คือเป็นกลุ่ม demand อันหนึ่งแล้วเบรกตัวเองขึ้นไป ปรากฏกับเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนเห็นไหมนะครับมันมีข่าวที่เครื่องบินของสหรัฐเนี่ยมีการวางบอมเกิดขึ้นถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ยที่มันรุนแรงมากๆของโลกเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยจะมีการพุ่งนะครับอย่างรุนแรงแต่เผอิญในมุมของเทคนิคเนี่ยดันทำให้ชุดเนี้ยคืออย่างเงี้ยครับข่าวอ่ะไม่รู้หรอกนะครับเราไม่รู้หรอกว่าภายในเป็นยังไงแต่เทคนิคเนี่ยฟ้องว่าทองคำเนี่ยครับก็คือจะ sideway ให้คนคิดง่ายๆเลยกันว่ามันเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้แต่ทองคำยังไม่สามารถขึ้นได้งั้นแสดงว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยที่เกิดขึ้นที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยบางครั้งก็มีผลบางครั้งก็ไม่มีผลผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันจะต้องส่งผลต่อราคาทองคำนะครับแล้วก็เอาเหตุการณ์พวกนี้ต่างๆเนี่ยมาลงทุนทองคำเพราะทุกคนสังเกตครับว่าไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วทองคำราคาจะขึ้นสังเกตไหมเปิด gap เลยเปิด gap มาตรงเนี้ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคามาปิดอยู่แถวนี้พอตี 5มาราคาเปิด gap พุ่งขึ้นไปสุดท้ายราคาปิดลงมาต่ำกว่าเดิมงั้นเท่ากับว่าอ้าวไหนบอกว่าราคามันต้องขึ้นต่อเนื่องจากมันมีวิกฤตถูกไหมแต่กลับกลายเป็นว่าทองคำลงซะงั้นพอเป็นภาพนี้เกิดอะไรขึ้นฮะเกิดนะครับเหตุการณ์ที่บอกว่างั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้อง dive ตามข่าวก็ได้บางครั้งมันมีข่าวแต่บางครั้งมันก็ไม่เกิดแต่ประเด็นคือสำคัญคือหลายๆคนตัดสินใจผมเห็นหลายๆคนละนะครับเพื่อนๆนักเทรดด้วยกันเนี่ยแหละนะครับหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยโหราคาเกิดวิกฤตแบบเนี้ยรุนแรงแน่ๆฉันจะแบบไล่ buy ทองคำกันยาวๆเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่าทุกคนคิดดูนะข่าวเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมานะครับตั้งแต่ในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมถ้าใครไล่ buy ทองคำจะเกิดอะไรขึ้นครับราคามันไหลลงเรื่อยๆพยายามจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นหรือแม้กระทั่งตรงเนี้ยที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยก็กลับลงมาที่เดิมแล้วนี่วิ่งขึ้นไปนี่ก็กลับลงมาที่เดิมอีกเท่ากับว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับสภาวะตลาดที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ทองคำมีโอกาสปรับตัวลงนะครับในระยะสั้นผมใช้คำนี้นะเพราะเนื่องจากในระยะยาวเนี่ยมันยังขึ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งกราฟ day กราฟ week หรือกราฟ month เนี่ยนะครับมันยังเป็น up trend อยู่มันยังเป็นขาขึ้นอยู่จะมีที่มันมีโอกาสปรับตัวลงเนี่ยก็จะมีแค่จังพวก time frame เล็กๆนะครับก็จะเป็นตั้งแต่4ชั่วโมง1ชั่วโมง30นาที15นาทีพวกนี้นะครับที่ยังเป็นเรียกว่าการปรับตัวลงระยะสั้นถ้าเราเข้าเทรด buy ช่วงนี้สังเกตว่าจะต้องเก็บกำไรให้ไวเร็วๆหน่อยหรือแม้กระทั่ง sell ก็เหมือนกันต้องเก็บกำไรเร็วๆหน่อยจนกว่านะครับราคาเนี่ยนะครับจะหลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมใช้คำนี้เลยกรอบ sideway ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันคือกรอบ sideway ของชุดนี้ครับถ้าใครที่เป็น day trade เนี่ยนะครับก็คือต้องใช้กรอบชุดนี้ในการเทรดทั้งหมดเลยกรอบของ4ชั่วโมงชุดนี้ในการเทรดเลยใครที่นะครับเล่นใหญ่กว่านี้ก็คือจะต้องเล่นกรอบ day ซึ่งกรอบ day เนี่ยก็จะมีกรอบนี้1กรอบแล้วก็อีกกรอบนึงก็คือเป็นกรอบนี้กรอบนี้ทั้งหมดเลยกรอบ day กับกรอบ week เป็นกรอบเดียวกันฉะนั้นถ้ากับว่าตอนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะ run trend เทรดทำกำไรแบบระยะยาวๆหน่อยถือยาวๆหน่อยช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อาจจะต้องลองปรับนะครับวิธีการเข้าเทรดนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่า ราคาทองคำณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ run trend ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Market Structure ที่มันไม่ได้เป็น strong trend strong trend เนี่ยมันคือการที่ราคาเนี่ยวิ่ง shoot ตัวออก imbalance แรงๆขึ้นไป อันเนี้ยเรียก strong trend แต่ปัจจุบันตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือราคาเนี่ยวิ่ง shoot ตัวออกไปก็จริง ตรงเนี้ยดูเหมือน strong trend แต่ทีนี้สังเกตไหมชุดเนี้ยราคาเนี่ยกลับมาแล้ว กลับมาทำให้นะครับแล้วก็สังเกตไหมเวลาเขาวิ่งขึ้นแทนที่เขาจะวิ่งขึ้นแล้วเขาก็วิ่งขึ้นต่อแบบนี้เลย เขาไม่ทำแบบนั้นสังเกตไหมครับตั้งแต่ชุดนี้เป็นต้นไปชุดนี้ชุดที่ 1 แล้วก็ชุดนี้ชุดที่ 2 ที่ทำให้ราคาเนี่ยมันวิ่งออกข้าง ชุดที่มันวิ่งออกข้างสไลด์ออกข้างครับเรียกว่าลดความชันของกราฟแล้วกันกราฟเนี่ยนะครับเวลาเราเห็นเทรนที่มันวิ่งออกข้าง หรือว่าลดความชันลง ความชันก็คือแบบยิ่งชันยิ่งแรงถูกไหมแต่เผอิญว่าพอมันออกข้างเยอะๆครับประกอบกับว่าช่วงนี้ในชุดนี้มันยิ่งออกข้างไปใหญ่ เลยทำให้มุมมองของทองคำณปัจจุบันตอนนี้ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ดูว่าเป็น strong trend เท่าไหร่ เลยทำให้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไหนเนี่ยนะครับเทรด buy เนี่ยสังเกตว่าราคาเนี่ยพยายามจะขึ้นตลอด ใช้คำว่าพยายามจะขึ้นตลอด ถ้าไม่พยายามคือมันแตะแล้วมันก็วิ่งเลย แต่ตอนนี้พยายามจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น แต่ก็ไม่ขึ้นสักทีถูกตบลงถูกตบลงตลอดถูกตบลงตลอดถูกตบลงตลอดถูกไหมฮะงั้นเท่ากับว่าพอมันเป็นภาพนี้ครับทองคำเลยทำให้ภาพปัจจุบันเนี่ยก็คือใครที่จะเล่น run trend เนี่ยนะครับไม่เหมาะกับสภาวะช่วงนี้เลย จะต้องให้หลุดกรอบใดกรอบหนึ่งไปก่อนนะครับส่วนใครที่เป็น day trade นะครับหา target ในการเก็บกำไรเป็นระยะเก็บกำไรได้เลย ก็คือว่าพอได้กำไรเสร็จปุ๊บให้หาระยะเก็บได้เลยนะครับไม่เหมาะกับการ run trend เลยช่วงนี้ใครที่เทรดทองคำอยู่ตอนนี้นะเพราะกราฟเนี่ยฟ้องไว้หมดแล้วนะครับว่าไม่เหมาะกับการ run trend เลยประมาณนี้นะครับอย่างเมื่อเช้านี้นะครับก็มีแผนนะที่ผมส่งให้กับนักเรียนนะครับก็คือมีการ buy ในชุดนี้นี่ buy ตรงนี้ target ในการเก็บกำไรเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเทรดตรงนี้นะ target ในการเก็บกำไรจริงๆจะต้องอยู่ตรงนี้นี่แต่เนื่องจากพอมันเป็นภาพนี้มันไม่ได้เป็นเทรนด์ครับทุกคนคิดดูง่ายๆนะว่ามันยังเป็นลักษณะของการที่พยายามจะกลับตัวอยู่ ผมให้ดูตรงนี้นะ ตอนที่ราคามันมาใช้เนี่ยในชุดนี้ในกรอบ demand ชุดนี้นะกรอบ demand ชุดนี้ ราคามันมาใช้เนี่ยนะครับมันมีการยก low นะครับตรงนี้ขึ้นถูกไหมฮะพอมีการยก low ตรงนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดเบรกจุดนี้เป็น liquidity จุดนี้เป็น liquidity ราคาใน 15 นาทีเนี่ยมาใช้ตรงนี้ นะครับมาใช้ตรงนี้ ตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดเข้าจุดเก็บกำไรจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นลักษณะของการเทรดแบบนี้นะจุดเก็บกำไรจริงต้องอยู่ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากราคามันวิ่งแล้วมันสุดไส้สุดแค่นี้มันไปเจอแบบแค่ supply 15นาทีก็ลงแล้วอะคือฝั่งเนี้ยเนี่ยเจอฝั่งเนี้ยลงเลย คือโดยปกติอะเขาจะแบบว่าวิ่งขึ้นไปอย่างเนี้ยอย่างน้อยอะวิ่งอย่างนี้ปื๊ดขึ้นไปอาจจะชนครั้งหนึ่งย่อแล้วก็ชนอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะชนครั้งนี้แล้วก็ย่อลงเลย แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยลงก่อนถึง target ด้วยซ้ำแสดงว่าแรงขายค่อนข้างเยอะกับอีกมุมหนึ่งผมมองว่ามุมเนี้ยถามว่ามีโอกาสกลับตัวได้ไหมก็มองว่ามีโอกาสกลับตัวได้นะครับตรงที่สังเกตไหมครับว่าเขาเนี่ยลงมาเรื่อยๆอ่ะดูนะภาพนี้ลงมาเรื่อยๆแบบนี้อันนี้คือเทรนของฝั่งที่มันเป็นขาลงถูกไหมครับฝั่งนี้คือเทรนของฝั่งที่พยายามจะขึ้น ในชุดเนี่ยครับเขาจะสร้างหรือจะกำลังสะสมออเดอร์เพื่อที่จะขึ้นเลยทำให้เขาจะต้องสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยเพื่อทำให้คนเนี่ยนะครับอาจจะต้องเกิดเรียกว่าบางคน SL บ้างนะฮะบางคนโดนกันทุนบ้างบางคนอะไรบ้างแล้วแต่เป็นจุดที่เขาสะสมนะสะสมเพื่อจะขึ้นต่อทีนี้มีอีกมุมหนึ่งนะฮะที่ผมคิดไว้เหมือนกันก็คือว่าถ้ามุมเนี้ยเขาไม่ขึ้นทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นภาพนี้เหมือนกันจุดที่สามารถขึ้นได้นะมี1มีตรงนี้เลยตรงนี้แหละนะครับที่จะดันราคาขึ้นไปได้เลยแต่ทีเนี้ยเวลาขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่มองว่าราคามันจะต้องวิ่งขึ้นไปทำ high สูงเท่านี้นะเราจะมองแค่ target แถวๆนี้ก่อนแถวนี้ก่อนนี่ target ที่1นะจุดแรกนะจุดที่2ก็คือผมมองว่าตอนนี้ราคาชุดเนี้ยกำลังเริ่มเรียกว่าตรงนี้เป็นการสร้าง PA นะครับหรือ Price Approach สำหรับผมนะด้านล่างตรงนี้เป็นจุดที่เขาสะสม liquidity ไว้เรียบร้อยแล้วเป็น pool liquidity แล้วก็ตรงนี้ก็มองเป็น pool liquidity เหมือนกันเพราะว่า demand ตรงนี้ถูกใช้แล้ว1ครั้งถ้าตรงนี้ไม่ดัน high สูงกว่าตรงนี้ได้นะคือปัจจุบันตรงนี้ถ้ามองเนี่ยก็เป็น liq ไปแล้วประเด็นคือจะมองเป็น liq มากขึ้นกว่าเดิมคือไม่ผ่าน high นี้ไม่ผ่าน high นี้อย่างปัจจุบันตรงนี้มันบอกแล้วว่ามันไม่ผ่านยิ่งถ้าสมมติอยู่ดีๆตรงนี้วิ่งขึ้นไปแล้วตอกย้ำว่าไม่ผ่านจริงๆเนี่ยมีโอกาสลงนะครับพอมีโอกาสลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีกจุดหนึ่งครับที่ผมมองว่าก็มีโอกาสขึ้นอยู่เหมือนกันคือจุดนี้ครับสำหรับผมนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดชุดนี้หลุดชุดนี้เมื่อไหร่เนี่ยทองคำเนี่ยมีโอกาสหลุดตรงนี้เลยนะครับหลุดตรงนี้เลยแล้วก็หลุดตรงนี้เลยมันจะไปเข้าเงื่อนไขของ time frame day ครับผมจะให้ดูผมขอเปิดอีกอันหนึ่งนะครับเป็นชุดนี้เงื่อนไขของ time frame day เนี่ยคือ 1 imbalance ชุดนี้ราคาเนี่ยมันใช้งานถูกไหมแต่มันไม่สามารถที่จะส่งผ่าน high ที่มันส่งลงมาได้ชุดนี้ตรงนี้คือเทรนที่ราคามันติดอยู่เห็นไหมฮะมันติดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันติดเส้นเทรนนะมันติด trend line อยู่เท่ากับว่าถ้าภาพเนี้ยมันบอกไปแล้วว่าฉันอะไม่เบรกนะ เห็นปะเห็นไหมเห็นมันเบรกไส้ไหมเลยทำให้ชุดเนี้ยครับสามารถมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่ราคาเนี่ยจะกลับลงมาได้ก็คือถ้าภาพนี้นะฮะไม่สามารถยกขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่ราคาจะทิ้งลงมาตรงบริเวณนี้อาจจะเป็นภาพนี้แล้วค่อยปรับตัวลงเลยอาจจะลงมาถึงนี่ทองคำมีโอกาสเกิดภาพนี้ครับมีโอกาสเกิดภาพนี้เหมือนกันอีกหนึ่งมุมมองที่มีโอกาสเกิดขึ้นถ้าในกรณีที่หลุดเส้นนะครับ trend line ชุดนี้แล้วก็ใน1ชั่วโมงไม่สามารถทำ high สูงกว่าชุดนี้ได้นะครับก็มองว่าทองคำมีโอกาสลงต่อแต่ปัจจุบันตรงนี้ที่ราคามันยืนอยู่ได้เนี่ยนะครับก็คือ1มันมีเส้น trend line ประคอง2คือมีการยก low ตรงนี้คือช่วยไว้ถ้าไม่มีการยก low ตรงนี้คือมีโอกาสหลุดเลยหลุดก็คือลงมาด้านล่างตรงนี้ฉะนั้นเท่ากับว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะฟอร์มแล้วก็กลับตัวเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะที่ทองคำจะฟอร์มและกลับตัวในชุดนี้คือกลับตัวขึ้นไปต่อนะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าราคามันจะ all time high หรือเปล่านะเพราะว่ามันต้องไปพิสูจน์ว่าฉันมีความสามารถในการที่จะขึ้นไปถึง 3,400 อีกรอบนึงได้ไหมหรือทั้งหมด 3,450 อีกทีได้ไหมนะครับตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อนะครับทองคำก็ต้องขึ้นไปชนแนวต้านต่างๆนะครับแล้วก็ต้องดูการปิดแท่ง4ชั่วโมงปิดแท่ง day การปิดแท่ง week อีกรอบหนึ่งเพื่อบ่งบอกว่าราคาเนี่ยจะเป็นภาพไหนเวลาผมเทรดเนี่ยผมจะไม่ได้เทรดด้วยการที่เราฟันธงว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้จริงๆผมจะไม่มีการฟันธงเลยนะครับเนื่องจาก ในอดีตนะครับผมเคยที่จะเรียกว่า bias หนักมากๆเลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นภาพนี้ภาพนี้แต่พอเนื่องจากมันไม่เกิดเป็นภาพนี้มันทำให้เรา ยึดติด bias แล้วมันทำให้เรา เรียกว่ามีโอกาส loss ละกัน แล้วก็โอกาสในการที่เราจะ take profit ทำกำไรหรือว่าเข้าเทรดเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นนะครับผมก็เลยมีการปรับชั้นเนี่ยนะครับเวลาการเทรดเราจะต้องดูนะครับหน้างานจริงนะครับเอาเข้าว่าเขาทำแบบไหนกราฟแบบนี้เป็นยังไงเฮ้ยวันนี้ไม่สิตอนแรกเมื่อวานนี้มองอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมองไว้ละเฮ้ยราคาเนี่ยมีโอกาสหลุดลงมาถึงข้างล่างนะมีโอกาสลงมาถึงข้างล่างนะแต่ประเด็นคือพอมีภาพราคามันยก low แบบอ้าวราคาบอกไปแล้วนี่ว่าฉันจะยังไม่ลงตอนนี้งั้นก็ทำอะไรครับก็ต้องเล่นไปก่อนครับเล่นตามหน้างานมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวตรงนี้ด้วยซ้ำแบบนี้เป็นต้นเราไปดู BTC กันบ้างนะครับ BTC เนี่ยนะครับก็เอาอีกแล้วนะเหมือนที่เคยคุยกันมาเลยนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วที่ราคามันปิดแท่งจำได้ไหมใครที่ตามไลฟ์ผมตลอดเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่า BTC เนี่ยนะครับอาการมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ BTC เนี่ยอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับใช้คำนี้เลยคือเนื่องจาก BTC เนี่ยนะครับก็คือตอนที่ราคามันเบรกเนี่ยมันเบรกด้วยไส้อีกแล้วจริงๆอ่ะโดยแทนที่ตัวเขาเองเนี่ยจะเบรกด้วย imbalance หรือว่าเนื้อเทียนแต่พอมันเบรกด้วยไส้ทำให้นะครับเขามีโอกาสปรับตัวลงครับพอปรับตัวลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือถ้าเขายังไม่หลุด imbalance ตรงนี้ก็ยังสามารถขึ้นได้หรือแม้กระทั่งต่อให้ลงมาตรงนี้ก็ยังสามารถขึ้นได้แต่ว่าข้างล่างเนี่ยโอกาสน้อยกว่าในการขึ้น target จริงๆของทางBTC เนี่ยก็คือราคาเนี่ยแบบแย่ที่สุดเลยนะจะลงเนี่ยมาต่ำกว่า 74,000 ครับและมีโอกาสลงกลับมาที่ประมาณ 60,000 ได้ 65,000 อย่างเงี้ยมีโอกาสลงมาได้ใน target ของ time frame มันครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับขึ้นนะครับหรือจะลงเนี่ยขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วนะชุดนี้แล้วนะ2กรอบนี้ที่ผมตีแล้วนะถ้า2กรอบเนี้ยเอา Bitcoin ไม่ขึ้น 60,000 เนี่ยมีโอกาสให้เห็นนะครับทุกคน BTC จะกลับลงมาอีก 60,000 อีกครั้งหนึ่งต่ำกว่า 70,000 อ่ะต่ำกว่าราคา low เนี้ยทุกคนจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง2ตัวเนี้ยถ้าเขาไม่สามารถดันราคา BTC ขึ้นได้เลยทำให้ตอนนี้ผมเลยนั่งจ้องเลยว่าตั้ง alert ไว้รอเรียบร้อยแล้วว่าถ้า BTC ในชุดนี้ไม่สามารถทำ high สูงกว่าชุดนี้ได้คือทุกคนเห็นปะมันทำ high ต่ำลงมาแล้วถ้า BTC นะครับ time frame day เนี่ยดันราคาตัวเองขึ้นไปและไม่สามารถทำ high สูงกว่าเนี่ยเส้นนี้ได้เนี่ยหรือเบรกด้านบนได้เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงมานะครับ ฉะนั้นตรงนี้กำไรเยอะมากนะจริงๆ แล้วเผื่ออาจจะได้ต้นเทรนที่ราคาจะเบรกลงมาแรงๆได้ พอราคาตรงนี้เสร็จปุ๊บ target ที่จะเก็บเนี่ยก็จะมี target ตรงนี้1 target 2 target 3 target 4 คือข้างล่างเลยนะครับ ก็คือ run มาตั้งแต่ราคา100,000เนี่ยจนถึงประมาณ 70,000 ได้เลย แต่ก็ต้องดูว่าตอนนี้ราคามันร่วงลงมาแบบไหน ถ้าลงมาแรงๆเนี่ยมีโอกาส run ถึง 70,000 ได้เลยนะครับ 74,000 70,000 เนี่ยได้เลย แต่ถ้าราคาค่อยๆลงมาเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเนี่ยจะถือยาวแค่ไหนก็จะเปิด short ได้ ฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยมองว่า BTC เนี่ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงนะครับ มีโอกาสแล้วนะ ตอนแรกยังไม่มีนะ แต่ตอนนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแล้วทำ high ที่ต่ำลงแล้ว แล้วก็ imbalance เนี่ยถูกเคลียร์บ้างแล้ว ถ้าไม่ดัน high ทำ high ชุดนี้ได้นะ ก็คือผม short เลย ผมปรับหน้าเทรด short เลยทันที โอเคไหม นี่คือ BTC โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ติดตามนะครับ Mixer มาโดยตลอดเนาะนะครับทั้งการกดไลค์กดแชร์นะครับการกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ผมยินดีมากๆเลยครับที่จะนำความรู้ดีๆมาให้กับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ